เจ้าหญิงแห่งวงการลิเกไทย เนตรชนกเพชรวิเชียร ขอเสียงปรบมือให้เขา
เปิด
ดังๆสักครั้งเถอะครับ
เปิดเสียงไวเลสน้องนุ่นเลยครับ
กรี๊ดดังๆ
เปิดเสียงไวเลสน้องนุ่นครับ
พระเอกคนนี้ไม่ว่ากี่ปี ไม่มีเปลี่ยนไป จะคอยห่วงใย
เปิดไมค์ไว้เด็ดน้องนุ่นนะ
ไม่มีเลวไหล ให้เธอต้อง รอ บอกรักฝากใจ ร่วมเรียงเคียงไกล ได้เคียงรอ ไม่ต้อง ร้องขอรักพี่เถิดหนอ อย่ารอเวลา
ผู้ชายพายเรือจะให้น้องเชื่อพี่ได้อย่างไร เบื่อกันวันไหน
ไม่เคยเบื่อเลยนะ
พี่ก็ จะไป แล้วไม่กลับมา อย่าทำอย่างนี้ เลยนะพี่กฤษฎา ให้ เวลา นั้นมา พิสูจน์ใจ กัน
พี่รัก น้องนะ ยืนยัน จะให้ความสุขในทุกคืนวันรักกับพี่ไม่มีแปรผัน
เหมือนน้ำคู่ปลา
จริงนะ
เหมือนดังฟ้าที่คู่ดวงจันทร์มดคู่น้ำตาลเธอคู่ฉัน คงหวานกว่าใคร
พี่จะทำงานแล้วรีบเก็บเงิน เพื่อไปสู่ขอ
อย่าลืมนะ
บอกแม่ก็พอถ้าพี่ไปขอ จะว่าอย่างไร
ถ้าพี่ รักจริงและไม่ทอดทิ้ง พี่ช้ำใจ
รักจริงอยู่แล้ว
พ่อแม่ ฝากไว้ สี่ห้องใจ ให้พี่ดูแล
รักจริงอยู่แล้ว เป็นอะไร
เดี๋ยวจะไม่สบายเลยจ้า
นุ่นหรือวันนี้
<laughs> ไม่เป็นไรดูแลกันไปนะ
จ้า สัญญานะจะรักเธอเป็นคนเดียว
สัญญาจ้า
พระเอกคนนี้ไม่ว่ากี่ปี ไม่ มีเปลี่ยนไป
จริงนะ
จะคอยห่วงใย ไม่มีเลวใด ให้เธอต้อง รอ บอกรักฝากใจ ร่วมเรียงเคียงไกล ได้เคลียร์ครอไม่ต้อง ร้องขอรักพี่เถิดนออย่ารอเวลา
ผู้ชายพายเรือ จะให้น้องเชื่อพี่ได้อย่างไร
เชื่อพี่เด้อ
เบื่อกันวันไหน พี่ก็จากไป แล้วไม่กลับมา อย่าทำอย่างนี้ เลยนะพี่กฤษฎา ให้ เวลา นั้นมา พิสูจน์ใจ กัน
พี่รัก น้องนะ ยืนยัน
ยืนยันนะ
จะให้ความสุขในทุกคืนวัน รักกับพี่ไม่มีแปรผัน
เหมือนน้ำคู่ปลา เหมือนดังฟ้าที่คู่ดวงจันทร์มดคู่น้ำตาลเธอคู่ฉัน คงหวานกว่าใคร
พี่จะทำงานแล้วรีบเก็บเงิน เพื่อไป สู่ขอ บอกแม่กับพ่อถ้าพี่ไปขอ จะว่าอย่างไร
ถ้าพี่ รักจริงและไม่ทอดทิ้ง พี่ช้ำใจ พ่อแม่ ฝากไว้ สี่ห้องใจ ให้พี่ดูแล
ขอเสียงดังๆให้กับเขาทั้งสองหน่อยครับ
สิบนิ้ว น้อมนำจำน้องเนียน ต่างทูบและเทียน กราบท่าน ขอ อภิวัน บอนไว้ เรามา รับใช้ ช่วย เชียร์
สิบนิ้ว นนเนชนก ขอหยิบยก วอนไหว น้องนนมาฝากหัวใจ สร้างความสดใส มีเสียง
จงร่ำรวย เป็นเศรษฐี ทุกท่าน Happy New Year
เสียงปรบมือหน่อยครับโอ้โห Happy New Year เลยครับ และขอเสียงให้กับน้องตั้นน้องออนครับ
ขอบคุณนะครับ
สีฟ้าบารมีมอสปรีดา
โอ้นวลละออน้องจาเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
ชัดชัดชัด
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านคงเต็มมาใจอยากให้รักเราสมปอง
เฮ้ยเฮ้ย
นึกนึกเอาแต่ใจตามน้ำพองแน่ท่านมองอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง จันไม่มองแล้วจันไม่มอง ให้สักทีแล้วจันไม่มอง
อาจารย์ไม่มองน้องก็ไม่ให้
มึงให้ได้แล้วแล้วจันไม่มอง
อาจารย์ไม่มองน้องก็ไม่ให้
มึงให้ได้แล้วแล้วจันไม่มอง
เฮ้ย
อาจารย์ไม่มองกูก็ไม่ให้
กูขอทีเดียวแล้วจันไม่มอง
เฮ้ย
อาจารย์ไม่มองกูก็ไม่ให้
เออมึงไม่ให้กูก็ไม่เอากูไปชักว่าวคนเดียวก็ได้
เฮ้ยอะไร ชักว่าวอะไรพี่
ชักว่าอะไร
ว่า ว่าจุฬาดิ
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่าว่าวไอ้นั่น
อะไรอ่ะ
ว่าวจุฬาแหละ
อ๋อซะแล้วไป
หน้านี้หน้าหนาว
ตั้งแต่เล่นลิเกมาไม่เคยเจอคนดูไหนนั่งชิดเวทีขนาดนี้มาก่อน
เห็นยันขี้ฟันเลยนะมึงไอ้เติ้ล
อืมนี่กูพุ่ง
ไม่กล้ายิ้มเยอะเลยกลัวเขาเห็นขี้ฟันกู
ครับ พี่สีฟ้ารับรางวัลด้วยครับขอบคุณมากนะครับโอ้ยมากี่ครั้งกี่ครั้งก็คนแน่นเนาะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใช่
จะไม่แน่นได้ไงอะก็
น้องมอสด้วยจ้ะน้องมอส
ที่มันน้อยอะ
เฮ้ย
ครับครับ
คนดูเยอะแหละพี่เติ้ล
นะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับอะไรขอเจ้าภาพใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้พี่ร้อยเดียวไม่ต้องใส่ซองก็ได้ หยอกนะพี่นะขอบคุณมากครับร้อยเดียวก็กำลังใจนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับ
จ๋า
รางวัลน้ำใจนะครับที่ มีมอบให้กับศิลปินทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณกำลังใจจาก ทุกๆสถานที่นะครับที่มาชมมาเชียร์ในค่ำคืนวันนี้นะครับผมขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม
ครับผมเรามาทำการแสดงที่นี่หลายปีแล้วนะครับแม่ใหม่บอกว่ามาทำการแสดงตั้งแต่ พี่แนทเล็กๆนะจนตอนนี้เขายาวเอ้ยใหญ่โตแล้ว จนตอนนี้เขาโตแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
คืนนี้ก็ ในปีนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราทำการแสดงใช่ไหมพี่นุ
ใช่ครับ
จ๋า ครับขอบคุณมากนะครับแม่โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
เจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะคะ
น้องฟ้ารับรางวัลสายตาไม่ขอควายหารางวัลเลยวีน
วันนี้จะให้ก็ให้กันเลยนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ
ครับผมแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับเจอกับพวกเราได้ที่ปทุมธานีนะครับ
ใครใครหาวะ
ไม่มีกูพูดเฉยก็ไม่มีงานกูว่า
หายแล้วไปทำอะไรปทุมธานี
นะครับใช่ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณด้อมพระเอกโอป้าแล้วก็ด้อมนานิตาด้วย
ครับ แล้วด้อมเราไปไหนอะ ด้อมตัวเองไปไหน
จริงๆเขาด้อมกูแหละแต่เขาชอบไปอยู่ด้อมคนอื่นโอ้โห ขอบคุณมากนะครับ อืมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณด้อมเจไดใจเดียวเลย
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะครับที่มาให้ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีคือปีหน้าใช่ไหม
ใช่
อ่าก็คืนนี้นะเป็นคืนสุดท้ายในปีนี้นะครับเจอกันปีหน้านะครับเดี๋ยวก็ ให้พี่นุกับเจนุ่นอวยพรหน่อยข้ามปีเพราะว่าเดี๋ยว คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วภายในปีนี้
ครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกสถานที่นะครับวันนี้สถานที่อาจจะไม่ค่อยเอื้อมหน่วยนะครับแต่ว่าก็มากไปด้วยน้ำใจมากไปด้วยความรักความเมตตานะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นค่ำคืนสุดท้ายที่เรามีงานในปีนี้นะครับถือว่าเป็นคืนส่งท้ายนะครับเราก็ขออวยพรให้กับทุกท่านนะครับจงร่ำรวย ปีหน้านะครับเป็นปีที่ดีเป็นปีที่น่ารักของสำหรับทุกคนนะครับขอประสบความสำเร็จสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมั่งมีเงินทองในปีหน้านะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมั่งมีมีเงินใช้ครับขอบคุณครับ
ครับ ไม่ชินนะ
ทำไมอ่ะ
กูเล่นมาสิบคืนมันเซลไงคืนนี้กูเงียบกูไม่ชิน
เออว่ะ
บอกว่าถ้าคืนนี้เสียงแหบแห้งกับขอทาภัยนะครับเพราะว่าไปไปบู๊มาสิบคืนแล้ว มาถึงคืนนี้เหลือแค่นี้แล้ว
เออแล้วก็เออปีปีหน้านะก็เจอกันนะครับ บางท่านถามว่าปีใหม่จะมีอะไรที่แตกต่างจากนี้ไหม
ครับ
บอกเลยนะ
อ่าบอกเลยครับว่าที่แตกต่างจริงคือราคานะครับ
อ่า
ใครจะหาลิเกเราปีปีหน้าราคาขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าคุณภาพก็เหมือนอย่างปีนี้แหละครับคล้ายๆกัน
คุณภาพคุณภาพคงเดิม
อีกอย่างที่จะแตกต่างนะคะ
คือ
คือค่าตัวมึงอ่ะ
เพิ่มขึ้น
ลดลง
ต้นคนเดียวหนูไม่เกี่ยวนะแม่
อินทิรา
เพคะ
บัดนี้เราทั้งสองคนของรักกันเป็นเวลานาน ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้า ไม่ว่าวันข้างหน้าจะพบเจออุปสรรคสิ่งใด ผู้ชายที่ชื่อว่ามัสวิน จะคอยเคียงข้างเจ้าอินทิราอยู่เสมอ
หม่อมฉันก็ต้องขอบคุณ เจ้าพี่มัสวินที่อยู่เคียงข้างหม่อมฉันมาโดยตลอด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก ไม่ว่าจะปีนี้หรือว่าปีไหนๆหม่อมฉันก็จะอยู่เคียงข้างเจ้าพี่ตลอดไปเลยเพคะ
อันนี้อันนี้กูว่าหมายถึงนอกเรื่องแหละเชื่อกูดิ
วันนี้เราถึงเวลาที่เราสองคนต้องแยกจากกัน การจากกันครั้งนี้จากกันแค่กาย หัวใจเราจะไม่จากกันแน่ ก่อนจากพี่จะมอบแหวนวงนี้ให้เป็นแหวนแทนใจ ยามเห็นหน้าอินทิราคาใดพี่ต้องเห็นแหวนในมือทิราคานั้นนะ
เพคะ
ดูแลรักษาเนื้อด้วย
ขอแหวนเขาดีกว่าไหมพระองค์ แหวนตัวเองไม่กี่บาทเอาแหวนเขาดีกว่าไหม
โชคดีนะเพคะ
โชคดีนะดูแลตัวเองดีๆนะอินทิรา
ท่านผู้ชมครับสังเกตแหวนวงนี้ดีๆนะครับจะเป็นที่มาในท้องเรื่อง
เฮ้ย
อ้าว
ตามตัวมาได้เถอะ
เฮ้ สงครามยังไม่สงบครับ
อ้าวเฮ้ มาได้เลยพวกหน้าตัวเมีย มึงฆ่าแม่กูตายหนทางของพวกมึงคือต้องตายเท่านั้น
ก็เอาสิวะเฮ้ยจัดการ
ตาย อ้าวเฮ้
เย้
เฮ้ยไป
เราจะคู่
พละกำลังขององค์พานุวัฒน์ยังเหลือเฟือใคร ให้มันรู้ซะบ้างด้วยความอ่อนล้า ทันใดนั้นเองอินทิราน้องสาว
ไป
มารับดาบไว้
อินทิรา น้องพี่ อินทิราทำใจดีไว้
เฮ้ยตามไปเว้ย
องค์พานุวัฒน์ได้พาน้องสาวอินทิรา ต้องมาหลบซ่อนตัวณที่แห่งนี้คือถ้ำใหญ่กลางป่าลึก
โอ้ย
อินทิรา
เจ้าพี่
ไหวไหมอินทิรา
โอ้ย
อินทิรา
ช่วยผมฉันด้วย
ทำใจดีไว้อินทิรา
ผมฉันไม่ไหวแล้วเพคะ
ทำใจดีๆเอาไว้ถ้าเจ้าเป็นอะไรอีกคนหนึ่งพี่ไม่เหลือใครแล้วอินทิรา ไหวไหมน้องพี่ไหวไหม
น้ำ
น้ำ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 ได้ได้อินทิราอินทิรา
ข้าต้องการน้ำ น้ำ น้ำ น้
อินทิรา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 ฟังพี่อินทิรา ตั้งสติไว้ให้มั่น เดี๋ยวพี่จะไปหาน้ำและหาว่านยามาให้เจ้า ถ้าพี่ไม่กลับมา อย่าไปไหนเป็นอันขาดรอพี่อยู่ที่นี่
สิ่งที่เธอต้องการที่สุดตอนนี้คือน้ำ
ำ โอ้ ย
ด้วยบุญญาธิการของอินทิรา
ช่วยด้วย
จึงเกิดมหัศจรรย์ หรือสวรรค์บันดล สายทานน้ำทิพย์ได้ไหล ผ่านสายตาปรากฏสู่เธอ
น้ำ
นางจึงวักน้ำขึ้นมาดื่มกินเพื่อชำระ ร่างกาย เสียงหนึ่งก็แว่วเข้ามาในหูของเธอ
<laughs> อินทิรา
นั่นเสียงใคร
ข้าคือ พ่อปู่สมิงพราย ผู้ดูแลธรรมอาถรรพ์แห่งคำสาปนี้ณ บัดนี้เจ้า อินทิรา เจ้าได้พลัดเข้ามาในถ้ำแห่งคำสาป วิบากกรรมนำพา อินทิรามาณที่นี้ เจ้าจงก้มหน้า เพื่อรับกรรมคำสาป
คำสั่ง
อินทิรา
ท่านพูดอะไร
นับจากนี้เป็นต้นไป เจ้าจะมิใช่ราชธิดาอินทิรา แต่เจ้าจะเปลี่ยนเป็นหญิงอัปลักษณ์ มีนามว่าดำดง
ท่านพูดอะไร
เจ้าจะอยู่กับข้าณที่นี้ ด้วยคำอำสาป แต่ข้าจะให้เวลาเจ้าเจ้าได้แก้ไขคำสาป จนถึงวันจันทคา ด้วยการที่เจ้าต้องหาสองสิ่ง ดอกกุหลาบสีดำในกำมือ บุรุษที่รักเจ้าจริง จุมพิษที่หน้าผาก ก่อนถึงวันจันทคา คำสาปจะมาลายหายไป
พูดอะไร
หากแม้นครบกำหนดเวลา เจ้าหาสองสิ่งนี้มามิได้
ออกไป
อินทิรา เจ้าจะกลายเป็นหินเป็นศิลา อยู่กับข้า ชั่วกับ ชั่วกัน
ไม่จริงออกไปเขาไม่เชื่อ
เมื่อได้ฟังปู่เจ้า เขาพูดสาบ
ช่วยด้วย
เหมือนมีบาปตามติด
โอ้ย
จิตพุง สาร หรือคำสาปอินพรหม ยมพบาล
เขาไม่เชื่อ
เป็นตำนานชีวิตสาว
ออกไป
เจ้าดำ ด
ช่วยด้วย
อินทิราพี่มาแล้ว
ข้าต้องหนี
อินทิราพี่มาแล้วอินทิราจะไปไหนอินทิรา
ช่วย
ธรณีได้
อินทิราไม่
ด้วย
สูบของเธอแล้ว
ไม่ไม่ไม่ อินทิรา
ประตูถ้ำได้ปิด
เสียงใครอะ เสียงใคร
ราชบุตรภานุวัฒน์ เจ้าได้ยินเสียงของข้า ใช่หรือไม่ <laughs> ข้าคือพ่อปู่สมิงพราย ซึ่งดูแลถ้ำอาถรรพ์แห่ง น้องเจ้าต้องคำสาปแห่งถ้ำอาถรรพ์ ข้าจะให้เวลาเจ้า แก้คำสาปจากวันนี้ จนถึงวัน จันทคา เจ้าต้องไปหาสองสิ่งนี้มา กุหลาบสีดำ ให้น้องเจ้าไว้ในกำไว้ในกำบุรุษที่รักน้องเจ้าจริงจริง พิธีนาภา คำสาปจะมาลายหายไป หากแม้นครบกำหนดแล้ว เจ้ามิอาจนำสองสิ่งนี้มาได้ อินทิราน้องเจ้า จะเป็นหิน เป็นศิลา อยู่กับข้า ชั่วกาลปวสาน
ข้าจะทำเอง อย่าทำอะไรน้องข้าข้าจะหามาให้ ข้าทำเอง
โอ้ไม่น่าเลย แล้วพระองค์จะทำอย่างไรนะพระเจ้าค่ะ
เอาสิวะ
กุหลาบดำมันจะมีจริงไหมเนี่ย
กุหลาบดำบิดาข้าเคยบอกว่ามีจริง
พระเจ้าค่ะ
อยู่แผ่นดินของเกตโกมล เป็นดอกกุหลาบที่ผุดขึ้นกลางแท่นศิลา คนที่จะเด็ดดอกกุหลาบนี้ได้ ต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกหากแม้นไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกแผ่นดินเขาจะพินาศมันมีสองกฎเกณฑ์แผ่นดินเขาไม่พังชีวิตน้องข้าต้องพังเจ้าไปกับข้า
พระเจ้าค่ะ
ลองดู พอฟังคำที่ตอกย้ำดวงใจ เมื่อท่านทรงชัยสั่งให้ไป นำมา เยี่ยมธรณีปัตตภีพระสุธากุหลาบดำจะนำมาที่พี่อยากจะช่วยเธอ อินทิรา ก่อนคืนจันทรคราส พี่จะกลับมาช่วยเจ้า
ภารกิจสองสิ่งที่ต้องทำเพื่อช่วยเหลือชีวิตอินทิรา ฉากนี้ครับพบกับเสาหลักแห่งบ้านบารมี